ก็ถ้าจะเชื่อว่าตอนนี้มีผู้ควบคุมเราอยู่ มีผู้สร้างระบบโลกจำลองนี้ขึ้นมา หรือจะนิยามผู้ควบคุมนั้นว่าเป็นพระเจ้าหรืออะไรก็ตามแต่ ก็เข้ามาหาพระตถาคตสิ เดี๋ยวเราจะพาพวกเธอออกจากระบบเหล่านี้เอง และจะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เหนือการควบคุมของใครได้ทั้งหมดณ ปัจจุบันได้มีความเชื่อของโลกเสมือนหรือโลกจำลองกันค่อนข้างมาก ที่มีทฤษฎีว่าตอนนี้พวกเราทุกคนที่เป็นมนุษย์อาจจะกำลังอยู่ในโลกจำลองเสมือนจริงก็ได้ และเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ เพราะขนาดนักวิทยาศาสตร์หรือนักปรัชญาต่างๆก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้มีโอกาสเป็นไปได้ว่าพวกเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากผู้ที่มีอารยธรรมหรือเทคโนโลยีที่สูงกว่าเรามากๆ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ทุกคนจะได้เข้าใจกัน ทุกคนเคยเล่นเกม The Sims ไหมครับ เกม The Sims เนี่ยจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับการจำลองชีวิตที่มีตัวละครต่างๆในเกมเป็นผู้หญิง ผู้ชาย แล้วเราเนี่ยคือคนเล่น คนควบคุมตัวละครเกมในนั้น เราจะคอยสั่งให้ตัวละครนั้นไปกินข้าว เข้าห้องน้ำ ไปทำงาน ไปทำสิ่งต่างๆที่เราอยากให้ทำ คือเกมเนี่ยออกแบบมาให้เหมือนชีวิตจริงๆของมนุษย์เราเลยนะครับ คือสามารถมีความรักได้ แต่งงาน มีครอบครัว มีความรู้สึกโกรธหรือดีใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับชีวิตจริงเลย แต่คราวนี้เกมมันก็คือเกม ส่วนเราก็เป็นคนเล่นเกมเฉยๆ และถ้าเกิดว่ามันมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆ สร้างเกมนี้ขึ้นมา จนตัวละครในเกมมีความรู้สึกจริงๆขึ้นมา แม้แต่ตัวละครในเกมยังคิดว่าตัวเองนั้นไม่ใช่ตัวละครจะเป็นยังไงกันล่ะครับ ใช่ครับ ณ ปัจจุบันก็มีทฤษฎีนั้นจริงๆ ว่ามนุษย์อย่างพวกเราในตอนนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาจากผู้คนที่มีอารยธรรมที่เจริญสุดๆ ถูกสร้างด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ก้าวหน้าอย่างมาก จนมาเป็นพวกเรา แม้แต่พวกเราเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา เพราะว่าเทคโนโลยีของเขาทำได้อย่างสมจริงมากๆและเจตนาที่พวกเขาสร้างเราขึ้นมาก็อาจจะสร้างมาเพื่อดูและศึกษา หรืออาจจะสร้างมาเพื่อความสนุกเพลิดเพลินก็ได้ ก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็แสดงว่ามนุษย์เรานี้ โลกนี้ หรือแม้แต่จักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างคือของปลอมหมดเลย แต่เป็นของปลอมที่เสมือนจริงแบบสุดๆ และมนุษย์เราอาจจะนิยามผู้ที่สร้างเราขึ้นมาว่าเป็นผู้ควบคุมหรือจะเรียกกันว่าพระเจ้าเลยทีเดียว เอาล่ะ นั้นคราวนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันโดยผสมกับทางพุทธศาสนาไปด้วย แต่ผมจะไม่ยืนยันหรือปฏิเสธนะครับ ว่าเรื่องโลกจำลองเสมือนจริงนั้นมันมีจริงไหม เพราะยังไงก็ตามแต่ก็ยังมีคนเชื่อเรื่องนี้กับคนที่ไม่เชื่อ ถ้าใครอยากศึกษาเรื่องโลกเสมือนจริงก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ดังนั้นผมจะทำเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมามันมีจริงๆก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พูดคุยกัน และจะยกเรื่องราวจากในสมัยพุทธกาลมาคุยกันด้วย ว่าความเชื่อในสมัยก่อนกับความเชื่อในตอนนี้มันคล้ายกันมากขนาดไหน ย้อนกลับไปก่อนพุทธกาลเลย ในสมัยนั้นเหล่าพราหมณ์มีความเชื่อกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ โลก และจักรวาล ทุกสิ่งนั้นล้วนอยู่ในอำนาจของพระพรหม พระพรหมก็คือผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง พระพรหมนั้นก็เปรียบเสมือนพระเจ้าในความเชื่อของพราหมณ์ในสมัยนั้นเลยนะครับ และมนุษย์เราเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ พรหมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้บันดาลให้เกิดขึ้น แม้แต่การเกิดก็เช่นเดียวกัน ที่มนุษย์นั้นเกิดมารวย จน เกิดในตระกูลสูง ตระกูลต่ำ ก็พรหมนั่นแหละเป็นผู้สร้างเราขึ้นมา ถ้าเอาภาษาปัจจุบัน พระพรหมนั้นก็คล้ายๆกับผู้ควบคุมระบบ ควบคุมเซิร์ฟเลยนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเงื่อนไขหรือการตั้งค่าของพระพรหมหมดเลย ทำแบบนี้จะได้อย่างนั้น ทำอย่างนั้นจะได้แบบนี้ คือพรหมเป็นผู้กำหนดทั้งหมด ก็จะคล้ายๆกับทฤษฎีโลกเสมือนจริงเลยนะครับ ที่เขาเชื่อกันว่ามีผู้คนจากอารยธรรมที่เจริญก้าวหน้ามากๆ ควบคุมเราอีกที แต่แค่มันอยู่คนละยุคคนละสมัย ภาษาก็อาจจะพูดแตกต่างกัน แต่ไอเรื่องรูปแบบการควบคุมนั้นไม่ต่างกันเลย แต่คราวนี้ก็ได้มีบุคคลคนหนึ่งอุบัติขึ้นมายังโลกใบนี้ก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง และผมจะขอบอกอย่างนี้นะครับ พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ค้นพบสัจธรรมของโลกนี้จักรวาลนี้นะครับ ไม่ใช่ผู้ประดิษฐ์หรือคิดค้นขึ้นมาใหม่ คือท่านเข้าไปรู้เข้าไปเห็นในสิ่งที่มันมีของมันอยู่แต่เดิมอยู่แล้ว แล้วนำสิ่งสิ่งนั้นที่ท่านรู้นำมาบอกต่อกับผู้คนทั้งหลาย อย่างเช่น เรื่องของนรกสวรรค์ที่บอกว่าใครทำดีจะได้ไปสวรรค์ ใครทำชั่วจะต้องไปนรก คือมันเป็นระบบกระบวนการของมันอย่างนี้มาตลอดยาวนาน ต่อให้ไม่มีพระพุทธเจ้า นรกสวรรค์ มันก็ยังมีอยู่อย่างนั้นของมัน คือมันมีของมันอย่างนั้นมาแต่เดิมแล้ว แต่พระพุทธเจ้าเข้าไปรู้เข้าไปเห็น แล้วนำสิ่งเหล่านี้มาบอกต่อ ว่าทำอย่างนี้อย่างนี้จะมีโอกาสไปเกิดในสวรรค์ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ก็ว่าไป ถ้าทำอย่างนี้นะ จะไปเกิดในนรกขุมนี้ และก็เป็นผู้เห็นหนทางในการออกจากระบบพวกนี้ด้วย อย่างในพุทธศาสนาจะเรียกว่าวัฏฏะสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ถ้ายังไม่หลุดพ้น ก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด วนเวียนอยู่ในระบบแบบนี้ต่อไปยาวๆ และถ้ายังคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มีผู้ควบคุมอยู่ ไม่ว่าจะเรียกตนเองว่าพระเจ้า หรือจะเป็นโลกจำลองเสมือนจริง ที่คิดว่าพวกอารยธรรมสูงๆนั้นสร้างขึ้นมาให้เป็นระบบแบบนี้ ก็ต้องเชื่อกันด้วยว่าระบบทุกอย่างล้วนมีช่องโหว่ ไม่ว่าจะระบบคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่าย หรือระบบอะไรก็ตามแต่ ดังนั้นพระพุทธเจ้าของเราต้องเห็นสิ่งสิ่งนี้ถึงได้พาคนทั้งหลายหลุดพ้นไปตามๆกัน ไม่ต้องมาเล่นเกมหรืออยู่ในระบบพวกนี้อีกแล้ว ไอ้ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ควบคุมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะออกจากระบบนี้ไปแล้ว และอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คือล็อกเอาท์ไปแล้วไม่กลับมาเล่นแล้ว ไม่เอาแล้ว ระบบพวกนี้มันทำให้เกิดความทุกข์แสนสาหัส เราหลุดพ้นจากมันได้แล้ว แล้วเราจะพาคนอื่นหลุดพ้นไปตามๆกันด้วย ซึ่งบุคคลที่อุบัติขึ้นมายังโลกใบนี้ แล้วพาสัตว์โลกหลุดพ้นก็มีเยอะนะครับ อย่างพระพุทธเจ้าในอดีต เช่น พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกกุสันทะพุทธเจ้า พระวิปัสสีพุทธเจ้า พระทีปังกรพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าอีกหลายๆพระองค์ที่อุบัติขึ้นมา แล้วพาสัตว์โลกหลุดพ้นจากระบบพวกนี้ คือเอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้ายังคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือโลกจำลอง และถูกสร้างด้วยระบบคอมพิวเตอร์จริงๆ ผมจะอธิบายอย่างนี้ แต่จะขออนุญาตพูดเป็นภาษาในยุคปัจจุบันที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับ ถ้าคิดว่านี่คือระบบที่ถูกสร้างขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัยจริงๆ ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะองค์ในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต พวกท่านต้องเป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่กลับมีความคิดฉลาดเกินไป สามารถรู้ถึงข้อมูลต่างๆได้หมด และสามารถแก้ไขสิ่งต่างๆได้ จนผู้ที่ควบคุมระบบไม่สามารถบังคับหรือทำอะไรได้เลย หรือภาษาทางคอมพิวเตอร์ก็อาจจะเรียกว่าบั๊ก ก็ผู้ที่สร้างขึ้นมาไม่สามารถทำอะไรได้เลยกับคนคนนี้ บังคับก็ไม่ได้ สั่งก็ไม่ได้ แถมยังจะเอาคนอื่นๆออกจากระบบนี้อีกด้วย ก็แปลว่าท่านอยู่เหนือทุกอย่างแล้ว และทุกคนรู้ไหม ในเรื่องความฉลาดความมีปัญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ย ทำให้ณปัจจุบันมีคนบางกลุ่มถึงขั้นคิดกันเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าอาจจะคือมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะ เพราะฉลาดมีปัญญามากกว่ามนุษย์ปกติ คือจะมีแนวคิดแบบนี้หลากหลายมากเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าของเรา อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าท่านเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับ แต่บอกว่ามันมีคนบางกลุ่มคิดแบบนี้จริงๆ เดี๋ยวจะมาตีความกันผิด คิดว่าผมเป็นคนบอก แต่ถามว่าคิดแบบนั้นเสียหายอะไรไหม ถ้าตอบในมุมมองทางโลก ผมก็คิดว่าไม่เสียหายนะครับ เพราะที่พวกเขาคิดแบบนั้น เพราะเขารู้สึกว่าพระพุทธเจ้ามีปัญญามาก ฉลาดเกินไป นั่นถือว่าเป็นคำชมของพวกเขาแหละ เพราะเรื่องบางอย่างเขาสงสัยกันว่าพระพุทธเจ้ารู้ได้ยังไง อย่างเช่น เรื่องจักรวาล ทั้งๆที่เทคโนโลยีเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว ยังไม่เจริญแบบนี้เลย แต่กลับรู้ได้โดยไม่พึ่งเทคโนโลยีอะไรเลย คราวนี้เรามาพูดคุยกันในมุมมองของสมัยพุทธกาลกันบ้าง ที่อาจจะมีเรื่องที่ใกล้เคียงกับผู้ควบคุมระบบของโลกเสมือนจริงในยุคปัจจุบัน คือย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล ตอนนั้นพระพุทธเจ้าของเรายังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มีคืนหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะเห็นแล้วว่าชีวิตเราเนี่ยมันทุกข์ ทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่ต้องพบเจอกับการแก่ การเจ็บ และการตาย ท่านอยากจะออกบวชเพื่อหาหนทางหลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้ให้ได้ ในตอนนั้นพญามารทราบความคิดของเจ้าชายสิทธัตถะก็มาปรากฏตัวให้เจ้าชายสิทธัตถะเห็น แล้วบอกว่าท่านอย่าออกบวชเลย ถ้าท่านอยู่เป็นเจ้าชายอีกเจ็ดวัน ท่านจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแน่นอน ที่พญามารมาทำแบบนี้ ก็กลัวว่าถ้าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็จะพ้นอำนาจของตนเอง และอยู่เหนือตนเองไปเลย แม้แต่คืนก่อนจะตรัสรู้ พญามารก็ยังมาอีกรอบเลย มาขัดขวาง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จ และเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัพพัญญู เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คือเป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ จักรวาลนี้ ทั่วโลกธาตุ จะสวรรค์ นรก อะไรก็ตามแต่ คือรู้หมด ไม่มีคำว่าไม่รู้ แสดงว่าท่านก็ต้องรู้แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องวัฏฏะสงสาร หรือเรื่องของระบบกระบวนการอะไรก็ตามแต่ แม้กระทั่งรู้ว่าจะออกจากระบบพวกนี้ยังไง จะหลุดพ้นได้ยังไง ก็ถ้าโลกเสมือนจริงอันนี้มันเกิดมีขึ้นมาจริงๆ อย่างที่ใครๆนั้นเชื่อกัน ก็เท่ากับว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ต้องรู้ด้วยเช่นกัน ไม่มีทางที่จะไม่รู้ อันนี้ผมพูดในกรณีถ้ามันมีจริงๆนะ ไม่ได้ยืนยันว่ามันมี ดังนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ต้องมีการขัดขวางพระพุทธเจ้าไม่ให้ตรัสรู้ เพราะถ้าตรัสรู้ได้แล้วก็จะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลย และผู้ที่มาขัดขวางก็คือพญามารนั่นเอง แต่ถ้าให้ผมเล่าเรื่องของพญามารกับพระพุทธเจ้าในทางพุทธศาสนาล้วนๆ ก็จะเล่าอีกแบบหนึ่งนะครับ คงไม่ใช่แบบนี้ แต่ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันแบบพุทธศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโลกเสมือนจริงกันอยู่ ก็ต้องผสมผสานกันเข้าไป และทำไมผมต้องเล่าแบบนี้ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆ ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป พวกคำถามหรือการเล่ามันก็ย่อมเปลี่ยนไปเป็นเรื่องธรรมดา อย่างในสมัยก่อนคงไม่มีใครมานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องโลกเสมือนจริงกันหรอกใช่ไหมครับ ก็เพราะว่ามันยังไม่มีทฤษฎีนี้เกิดขึ้นมา แต่ตอนนี้มันมีทฤษฎีนี้เกิดขึ้นมาแล้ว เราถึงเอามาพูดกัน และทุกคนเชื่อไหม มีหลายคนนะครับ คือเขาเชื่อว่าโลกเสมือนจริงนั้นมีจริงๆ มีผู้ควบคุมจริงๆ และก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้าออกจากระบบนี้ได้จริงๆ เช่นเดียวกัน ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปเสิร์ชหาใน YouTube ได้เลยครับ พิมพ์ไปว่าทฤษฎีโลกเสมือนจริง แล้วลองเลื่อนดูคอมเมนต์ ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันมีความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าของเราแบบนี้จริงๆ และยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์ที่น่าสนใจอีกนะครับ อย่างมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในเกมเกมหนึ่งขึ้นมา แล้วเป็นเกมที่เสมือนจริงมาก จริงแบบแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนจริง อันไหนเกม และคราวนี้เราไปบอกกับผู้คนที่อยู่ในเกมนั้นว่า นี่ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงนะ มันคือเกม มันจะไม่มีใครเลยที่เชื่อเรา เพราะสิ่งที่เขารับรู้ได้นั้น มันคือความจริงสำหรับเขาไปแล้ว ก็เหมือนกับในสมัยที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ พระพุทธเจ้าของเราก็เกิดความท้อพระทัยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านรู้มันลึกซึ้ง มันยากเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ จนมีความคิดว่าจะไม่สอนธรรม ไม่ประกาศศาสนาเลย เพราะบอกไปใครจะเข้าใจ เพราะธรรมนั้นมันละเอียดลึกซึ้ง แต่พอท่านพิจารณาดีแล้ว ก็ยังพอเห็นผู้ที่จะเข้าใจสิ่งนี้ได้ ก็เลยเลือกที่จะแสดงธรรมต่อไป หรือมีอีกคอมเมนต์หนึ่ง เขาแสดงความคิดเห็นว่า เวลาเราฝันอะไร เราก็จะไม่รู้ตัว แล้วเราก็คิดว่าในความฝันนั้นมันคือเรื่องจริง ทั้งๆที่ฝันนั้นมันคือของปลอม แต่เราในตอนที่ฝันนั้นกลับคิดว่านี่คือเรื่องจริง แล้วถ้าชีวิตของเราที่อยู่ในตอนนี้มันเป็นฝันที่ยาวนานล่ะ เป็นฝันที่สมจริงสุดๆ แต่เป็นฝันจอมปลอม เราจะแยกยังไงว่าตอนนี้ ปัจจุบันนี้คือของจริงไม่ใช่ของปลอม ก็เพราะว่าตอนขนาดเราฝัน เรายังคิดเลยว่านั่นคือเรื่องจริง แล้วก็ไม่สามารถแยกออกด้วยจนกว่าจะตื่น แล้วก็มีคอมเมนต์มาเม้นต่ออีกนะครับ ว่าถ้าเรามีสติในความฝันเราก็สามารถรู้ตัวเองได้นะครับ ว่าเรากำลังฝันอยู่ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ในเรื่องรู้ตัวเองตอนฝัน เพราะผมเองก็เคยฝันเหมือนกัน แล้วมีบางความฝันเราก็รู้ตัวเองเช่นเดียวกัน ว่าตอนนี้นี่แหละเรากำลังฝันอยู่นะ คือมีครั้งหนึ่ง ตัวผมเองนี่แหละ ฝันว่าเจอโจรวิ่งถือมีดจะมาทำร้ายเรา ตอนแรกผมก็วิ่งหนีนะ แต่สักพักอยู่ๆเราก็รู้ตัวเองได้เฉยเลยว่าเฮ้ย นี่มันความฝันนี่หว่า ไม่ใช่เรื่องจริง ผมก็เลยหยุดวิ่ง แล้วก็ปล่อยให้โจรนั้นเข้ามาทำร้ายผมเลย พอโจรมันเข้ามาใกล้ตัวเรา เราก็ตื่นเลย และผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนนะครับ ที่ฝันแล้วรู้ตัวเองว่ากำลังฝันอยู่ อันนี้ผมก็นำเอาคอมเมนต์ของคนที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโลกเสมือนจริงมาให้ฟังนะครับ ว่าพวกเขามีแนวคิดยังไงกันบ้าง และโดยส่วนใหญ่เลยเท่าที่ผมอ่าน ส่วนใหญ่จะนำไปเชื่อมกับหลักของพุทธกันค่อนข้างมาก ถ้าทุกคนว่างๆก็ลองไปหาดูนะครับ เกี่ยวกับโลกเสมือนจริง แล้วลองอ่านคอมเมนต์ดู เราจะได้เห็นมุมมองของแต่ละคนด้วย ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด หรือใช้คำพูดที่ผิดก็ขออภัยด้วย ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หากทุกท่านอยากฟังเรื่องราวอะไรต่อก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ